ครับตอนนี้ก็นำบรรยากาศนะครับบริเวณงานแห่เทียนพรรษานะครับ ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นงานประจำปีนะครับงานประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ อีกปีหนึ่งนะครับที่มีความอลังการนะครับ เช่นเคยนะครับ ไม่แพ้ปีที่แล้วเลยนะครับ ก็ทาง จังหวัดอุบลราชธานีนั้นนะครับ ก็จะขึ้นชื่อทางด้านงานประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ ก็เป็นประจำทุกปีนะครับ ความสวยงามนะครับ ความอลังการนั้นนะครับก็ สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ทีมงานของเราได้ นำมาบรรยากาศนะครับ ภาพสวยๆนะครับมาฝากกันนะครับให้ท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับ เป็นขบวนแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ในช่วงกลางคืนนั้นก็จะได้นำ ขบวนนั้นมาเรียง เป็นแถวนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ ได้ชมกันนะครับ ก็ในช่วง แต่ละขบวนนั้นก็จะมีขบวนแห่นะครับ ความสนุกสนานนะครับตามประเพณีนะครับ อันนี้ก็ แต่ละขบวนนั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ ขบวน แต่ละขบวนก็จะมีความสวยงามนะครับมีการฟ้อนรำนะครับ มี แขกนะครับเยอะแยะนะครับมาถ่ายรูปนะครับนักท่องเที่ยวนะครับก็มาในบริเวณงานนี้นะครับ ก็ทุกๆปีนะครับ อุบลนั้นนะครับก็จะมีประเพณี แห่เทียนพรรษานะครับเป็นประจำทุกปีนะครับ สวยงามนะครับ ขบวนแห่นะครับ ที่ มีสีสันนะครับในงานนะครับ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้ ถ่ายรูปกันนะครับ เป็นประเพณีที่มีความสนุกสนานนะครับ มีขบวน ใครที่ยังไม่เคยไปนะครับ ก็นำบรรยากาศนะครับนำ ภาพสวยๆนะครับมาฝากกันนะครับ ปีนี้ปีหนึ่งครับผม